เธอรู้ไหมจริงๆอ่ะเธออ่ะตายไปแล้ว เธอเธอตายโดยไม่รู้ตัวแล้ว
เอาจริงเหรอ อุ๊ยจริงป่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่มันลา Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยว มีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและ All Star แบบได้ของเร็วเกิน และยังมีระบบขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass รหัสต้องอายุ สิบสี่ วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป เอาแล้วนะเธอและในครั้งนี้เรามาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Curse Arena เกมนี้เนี่ยเขาเคยมาเล่นละครั้งหนึ่งโอ้โหจับกูทุ่ม เอาจริงของแท้เลยว่ะเธอ เกมนี้นะมันมาจากอนิเมะที่มีชื่อว่าจูจูสึไคเซ็นหรือมหาเวทผนึกมาร
จริงเหรอ
เฮ้ยกูตายเลยเหรอ
เบ เบ แก มาดิ
อุ้ยทุ่มกู แล้วจับกูทุ่ม ฮะอืมมาเลย มาเลยน้ำฟ้า มาเลยน้ำฟ้า yes
เยสมากโอ้ย
ทำอะไร นี่ อิตาลุริยูจิ โอ
โอ้
้
ย
เอ้ยไอตัวเธออ่ะจริงๆมันเป็นตัวโทโดเว้ยเธอเธอลองให้เอ่อทำลายเขาไปเรื่อยๆดิแล้วก็ให้มันไอหลอดด้านล่างอ่ะมันเต็มแล้วเธอก็กดเปิด ulti เลย มันจะโคตรเท่ โคตรเท่มาก skill แบบร้ายกาจร้ายแรง แต่เขาอยากจะบอกว่า skill ของเขามันร้ายแรงมากกว่าเธอ
ไม่ได้ถาม
อ่ะก็ลองดู
ก็กูไม่ได้ถามแล้วเป็นไรอ่ะทำไมหรอเป็นไรอ่ะ ปล่อยปะ อุ๊ยเจ็บจังเลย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 
อือ อุ๊ยจับกูทุ่ม เธอก็หันมาต่อยเขาดิเขาก็อยู่ที่
โอ้ โอ้
เธอ
หันไม่ทันอ่ะ
เธอ เธอเธอเป็น shift lock แล้วเธอก็เออแล้วก็คอยหมุนเอาดิเนี่ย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 กด shift lock อะกด shift อะแล้วก็หักคอยหมุนเอามันจะได้รวดเร็วไงเธอเข้าใจป่ะ เฮ้ย เออหมุนมาดิเออนั่นแหละทำดีเธอ สวย ทำดีมากวิวัฒนาการ เฮ้ยรอดได้ไงวะ เออปากไก่ทำมินปาดับเฮ้ยโดนแคท cancel อุ้ย combo อุ้ยมึงเล่นโอ้ยเฮ้ยมึง combo เป็นได้ไงวะฟ้า
ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ไปหัดเกมมาจากไหน ตายซะ
แม่
<laughs> แง่มึงทำตัวน่ารักเหรอมึงทำตัวน่าเอ้ย่
แม
เฮ้ย โอ้ย
อืม
ว้าว อิชไอหลอดสีฟ้าของเธอมันได้ยังเต็มยังอ่ะถ้าเต็มแล้วกด G นะเธอถ้าเต็มแล้วกด G แกไหนได้ตายไปละ
ยัง ยัง โอ๊ย
เฮ้ยยังไม่ตายได้ไงวะ
โอ๊ย เพ้อเจ้อไปหมด
<laughs> แกน่ะได้ตายไปแล้วน้ำฟ้า น้ำฟ้าได้ตายลงไปละ เออมันพิฆาต
ไม่เขาค้างอ่ะ
<laughs> ชิบหายแล้วอุ้ยอย่านะอุ้ย stack กูสาเก็บมาได้ตั้งนานเธอ
ไม่เขาค้างอ่ะ
ไหนเธอลองใช้ skill ก่อนใช้ skill ดิใช้ได้ปะเมื่อกี้เห็นเขาเขาเห็นเธอใช้ skill ได้เว้ย
เขาค้างอ่ะ ได้ยินเขาไหม
เขาได้ยินเธอปกติเลยนะ
ไม่เขาก็ได้ยินแล้วเขาก็ค้างด้วยเขาตัวเขาใส่ไปแล้ว
อ้าวเธอกด reset ตัวใหม่ดิ อาจจะค้างแค่ในเกม้
โอ เอ้ยกลับมาแล้ว
เนี่ย เออแต่เขาเห็นเธอหมุนละ
เฮ้ย
<laughs> ไม่หันตามมาล่ะอ้าว
ก็ค้างอีกแล้ว มัน
เพราะว่ามันเป็นในเกมไหมเธอ
เหมือนมันช้าๆไง
เฮ้ยลมทั้งยืน <laughs> หมุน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  เฮ้ยโดนต่อยแต่ไม่กระเด็น What the fuck โอ้ย <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเขาค้าง
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย <laughs> น้ำฟ้าเน็ตกากไม่อุตส่าห์เก็บ stack มาตั้งนาน เอาเอาหมัดรัว หมัดรัว หมัดรัวแต่ไม่มี damage ฮัลโหลมึงได้ยินกูไหมฮัลโหล
ให้เขาค้างอ่ะ
กลับมายัง
เฮ้ยกูได้ยินมึงกูค้าง
<laughs> ฮัลโหล เอ้ยเอ้ยไม่เป็นอะไร โอ้ยต่อยกูได้ไงวะฮะมึงค้างมึงต่อยกูได้ไง เฮ้ยมึงมึงใช้บุกในการที่มึงค้างแล้วมึงพยายามต่อยกูวะเนี่ย
เขาค้างอ่ะ
เฮ้ย เปิดอันตีเหรอกูเปิดบ้าง แน่จริงก็ลองใช้ใช้ skill ของแกสิใช้ skill กระจอกกระจอกของแกทำลายฉันสิ
เฮ้ยเขาค้างอ่ะ
พูดจริงป่ะ เฮ้ยอุ้ยค้างจริงอุ้ย ค้างหน้ามึงสิ
เฮ้ยพีมึงอย่าเบียวได้ป้ากูค้างเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยค้างจริง ไอ้กูค้างจริง
จริงเหรอ
เออ
งั้นกลางอาณาเขต มานี่มาจะได้หายค้างมากลางอาณาเขต
กูค้างอ่ะ
เอาเอาโดนขัด skill
What?
อุน้ำฟ้าขัดได้ทุก skill ยกเว้นกลางกลางอาณาเขตกูน่าจะหล่อแล้ว โอ๊ยเชื่อตอนนี้เหมือนในอนิเมะเลยอ่ะเธอ
เฮ้ยเขาค้าง
โดนขัด skill โกรธมากโดนขัด skill อ่ะโอ้เขาโดนเลยโอ้
เขาค้าง
โอ้น้ำฟ้าคุมกำเนิดโอ้น้ำฟ้าคุมกำเนิดกู
ไอ้ กูค้าง
เชี่ยแม่ง แม่งค้างเปลี่ยนเป็นโกโจละค้างจริงไหมเนี่ย เอ้าก็เห็นไม่ค้างนี่
เขากดกดแต่ว่าเขาอ่ะเขาค้างไง
ค้างแต่มึงโจมตีกูได้ไหม
แล้วเขาก็กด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 แต่เขามองมองไม่เห็นไง
เอ้ยมึง มึงกวน กูมึงกวนตีนปะแน่ใจว่ามองไม่เห็นไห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 น
เอ้ยเขาพูดจริงเนี่ยเธอเขาได้ยินเสียงเธอไม่ชัดเลยอันนี้ สาบานสาบานสาบานว่าเนี่ยเขาค้าง
อ่ะไหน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 มองไม่เห็นกูหลบแล้วไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็นจริงหรือเปล่าแหมแกล้งทำเป็นตาบอดแกล้งทำเป็นต่อย
ว่าเขาได้ยินเธอไม่ชัดด้วย
<laughs> หมัดรัว
ยาอ่อนบ้า
เฮ้ยมึงโกหกกู
กูบอกว่ากูค้าง กูค้างจริงๆ กูค้างจริง
ไอ้ค้างอะไรขัด skill กูได้วะ ไหนมึงค้างจริงปะเนี่ยฮะตอนนี้กูเริ่มสงสัยจริงๆแล้วว่ามึงค้างจริงปะเนี่ย
ค้างค่ะ
เธอลองเปลี่ยนมาเล่นตัวอื่นก็ได้นะ
ไม่มันกระตุกอ่ะมันกระตุกเขากด
เธอเล่นได้ทั้งหมดสี่ตัวถ้าเธออยากจะเล่นแต่ถ้าเธออยากจะเล่นตัวที่ห้าเธอจะต้องเสียตังค์นะเสีย Robux คนขี้โม้เลย
ไม่เปลี่ยนเล่นตัวนี้ เปลี่ยนเล่นเบสเป็นไม่ ไม่ได้ขี้โม้นะเห็นไหมกูค้างจริง
แน่ทุ่มทุ่มโดนด้วยอ่ะ อ่ะ โอเคโอเคกูเริ่มเชื่อแล้วว่ามึงค้างกูเริ่มเชื่อแล้วเพราะเมื่อกี้แม่งหมัดแม่งไม่ตรงเลย ฟันนี่
ไม่รู้
ฟันนี่เป็นไรอ่ะ <laughs> ไม่มันเลยอ่ะ
เออ้
โอ ไม่มันเลยอ่ะเธอมาเลยเดี๋ยวเขาใช้พลังใช้พลัง
ร้องไห้ดิ
อาร์ โอ หรือ ไอ อี ไม่รู้จำไม่ได้เอาเวลาอืมห่วงสุลต่านสีชาติเฮ้ย สีครามดิ
เอ้ย
ฮัลโหล
โอ้ยจะทำไงล่ะ
อ่ะเขาต่อยเธออ่ะไม่ขยับเลย โอ๊ย โอ๊ยแม่นจังเนาะ skill ใส่กูเนี่ย
เอ้ยเธอ
โอ๊ยจะฟักเฮ้ยเฮ้ยมึงมีวิชาตัวเบาเหรอ เอ้า ดีเลย กูตายเอ้ากูตาย
เออ
อะไรของมึงเนี่ย โอ้ยอย่างงี้มึงก็อดอดอดดู cutscene เท่ๆแล้วเธออดเห็น cutscene เท่ๆที่เขาอยากจะเอาให้ดูแล้ว
โอ้ยกูไม่ได้ดูแล้วเด็ดช้าขนาดเนี้ย
โอ
ไม่รู้ทำไงอ่ะ
้ ทำไงคือ เขาเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัวมันเขามาคนละตัวละครแล้ว
ไม่คือเขาเน็ตเดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
<laughs> อ่าโอเคไอ้เป็นไงเป็นไงหายค้างหรือยังเธอฮะ
อ่าดูรังแก รังแกคนคนหนึ่งได้อะเนาะ
<laughs> โอ้ยแน่จริงก็ combo เขาแน่จริง combo ให้ตาย กูรู้จริงๆอ่ะมึงรอให้ skill มันมาเว้ย
บ้ากูค้าง
<laughs> แต่ว่าหมดเวลาเล่นสนุกแล้วเธอ
ค้างที่กูหายไปเยอะ อุ้ยจริงดิ
ดูนะดูนะดูนะ
อ้าวทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำไรอ่ะ อุ้ย น่ากลัวจังเลย
โอ้ยโดน combo เมื่อไหร่เขาจะได้ใช้ skill วะเฮ้ย ก็ใส่
เออ
เซิร์ฟธรรมดาอืมหมัดรัว
อะไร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 มึงจะโมโหโมโหอะไรกูอีแก่ อุ้ยเขาค้าง
มาเปิดกลางอาณาเขตว่าแต่ตัวละครมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมกู
ไฟเชี่ยอะไรเต็มไปหมดวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งวุ้งวิ่ง
เออกลางกลางอาณาเขตของกูไง อะไรวะเนี่ยฮะ
เพอเจอร์
เฮ้ยอะไรตัวละครกูหายไปไหนฮัลโหล What the fuck อย่าบอกนะว่า
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยไออันติของมึงเนี่ยไหวปะ
ไหวไหวไหว ulti ไหวดูดูดูข้ามึงตายด้วยว่ะหัวขาดเลยตอนนี้จอแม่งขาวไปแล้วไอเวน
แต่กู กูกูไม่ไหวแล้วไอ้สัส <laughs>
ของแท้เลย
ไอ้เชี่ย กูเวียนหัว
เฮ้ยเปลี่ยนตัวละคร เฮ้ยเปลี่ยนดีฮัลโหลอือเรียบร้อยเปลี่ยนตัวละครเธอตัวนี้ขอโชว์บ้างเถอะ
มึงจะวิ่งไปไหนอ่ะพี ไม่อยากเห็น
อ่ะ อ่ะกูโดนขัด skill วิธีการเล่น combo ง่ายๆนะสำหรับเอ่อสูตรของพีฟ AKUMATORI อ่ะคือเธอก็ต้องกดใช้ skill Q ไปก่อนเว้ยให้มันเหมือนแบบว่าเป็นพุ่งไปต่อยให้มัน stun ก่อนนี่ไงแล้วเธอก็จะสามารถกดคลิกตีธรรมดาได้แบบชิวๆลองมาดิมาไม่กด Q
คิวชื่ออะไรกดไม่ได
เดินเดิน W เดิน
้
W แล้วกด Q เออแล้วฟัน อืมการ combo เธอ สวยงามมากสวยงามมาก ใช้ skill สามดิใช้ skill สามสวยงามมากเธอสวยงามมากขอชื่นชมเลย เฮ้ย skill heal เหรอ โอ้ย ขอเท่บ้างไม่ได้เหรอ มึงรู้ป่ะเสียงเมาส์มึงอะโคตรดังเลยนะฟ้า
เออ
Five minutes later.
ฮ่าฮ่าโอ้เธอไม่เล่นกับเขาเลยเออฮะปล่อยปล่อยกูเหงาอย่างนี้เลยเออมึงเบมึงแบบมึงยอมเล่นกับดัมมี่มากกว่าเล่นกับกู
<laughs>
เสียใจว่ะดัมมี่มันก็บล็อกมึงอย่างนั้นน่ะมึงต้องฟันหลังน้ำฟ้าฟันหลัง
กูก็ฟันแล้วเนี่ย
มึงฟันข้างตัวมันอ้าวเหรอเธอเธออยากจะรู้พลังที่แท้จริงของไอ้ตัวนี้ไหมอุ๊ย
ไม่อยากรู้
เอ้ยเขาอยากโชว์ให้เธอดู
ไม่อยากเห็น หยุดดิทำอะไรอ่ะ
เบียวอยู่
สภาพ
อุ้ยนึกว่าจะค้าง เอ้ยพลังไฟ ยิง อย่า พลังของตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเฮ้ยทำไมมันมี particle เป็นแบบสีดำวะอือเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้เธอดูการกางอาณาเขตของตัวนี้ยังไงล่ะ
ไหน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 
เห็นยัง
สีดำๆเนี่ย
ใช่การกางอาณาเขตนั่นเอง
โอ้ยอีกแล้วไม่ชอบเลย
มันเป็น cutscene เธออยากจะลองเล่นดูปะล่ะ เธอเก็บ stack ของไอ้ตัวนั้นเยอะๆดิมันจะเป็น
ไม่อยาก
cutscene ที่แบบโคตรหล่อเท่เหล่ท่ออ่ะเอาหน้าเธอลองเท่ดูบ้างใช่ตัวนี้หรือเปล่าใช่นี่แหละมีภาพติดตุย
โอ้ยเท่หรือเบียว เท่หรือเบียวพี่
เบียวครับเบียวอ่ะตอนนี้ลำฟ้าก็เก็บ
ถามจริง
stack ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอลองกด G เพื่อเปิดเลย
เฮ้ย
โกโจซาโตรุเป็นไงเปิดดวงตาแล้วเธอ โคตรเท่อะ
ว้าว จริงปะเนี่ย
<laughs> ว้าวเธอลองใช้
โห
skill ที่สี่ดูสิ เอาเธอมาตีเขาทำไมอะ
<laughs>
ฮะเธอมาตีเขาทำไมเธอมาตีแล้วเปิดอย่างนี้มันก็บั๊กดิ
ทำไมอ่ะ
มันบั๊กแม่งแม่งจอดำอ่ะคือแม่งจอดำจอขาวอ่ะเธอเห็นตัวเขาปะ
เอ้ยเขาเห็นเขาเห็นเป็นปกตินะแบบ skill ปกติเลย
ใช่เหรอ
กำลังจะตายหา
เรียบร้อยหัวขาดเลยเธอ
หัวขาด <laughs>
โอ้เขาไม่ได้เห็น cutscene อะไรเลยอ่ะ
โอ้อะไรวะ
โอ้แต่เธอเห็นปกติไม่ฉา อืมยังมีหน้ามาคือคือกูเหรอเอาละนะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมกับการพาน้ำฟ้ามาปวดหลังกับเกมที่มีชื่อว่า Curse Arena เกมนี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมสำหรับในครั้งนี้ไปก่อนแล้ว bye แล้วเจอกันใหม่ไปแล้ว bye